โหเฮงแทรกเตอร์สาขาหนึ่งสวัสดีค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านนะคะ เซลล์อ้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเซลล์อ้อมจะพามาชมนะคะ สินค้าคูโบต้ามือสองค่ะนะคะ ลูกค้าสำหรับโซนนี้เลย ลูกค้าค่ะเป็นรถนะคะ ขายสดรับลูกค้ายื่นกู้ธกสสหกรณ์ทั่วไทยเลยค่ะ เริ่มจากคันแรกเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะคะ ลูกค้า อุปกรณ์สามรายการค่ะ มีตัวรถใบมีดเดนิน่านะคะ ผ่านไถมีโปรโมชั่นส่วนลดให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าค่ะ มีโปรโมชั่นส่วนลดให้กับลูกค้าทุกคันค่ะ ลูกค้าขาสามารถแวะมาชมสินค้าและต่อรองหน้าร้านได้ค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ คันถัดมาเลยลูกค้าค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะนะคะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้เลยลูกค้าค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ จะได้ตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านไถนะคะ แล้วก็โรตารี่ค่ะลูกค้าค่ะ รถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แวะมาชมสินค้าได้ค่ะ คันถัดมาเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกันค่ะลูกค้าเป็นรถนะคะ ลูกค้าแทรกเตอร์มือสองนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เลย คันถัดมาเลยค่ะลูกค้า สเปคเกรด A เลยลูกค้าคะสำหรับคันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ สินค้าเกรด A ตัวท็อปนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special นะคะ ใช้งาน สามร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ปี หกหก ค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ จะได้นะคะใบมีดเดนิน่าผ่านไถแล้วก็โรตารี่ รถสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพเกรด A เลย คันถัดมาค่ะลูกค้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ ปี หกห้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าปี หกห้า ค่ะนะคะ ราคาย่อมเยาวเลย สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะคะ จะได้ตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านบุกเบิก แล้วก็โรตารี่ค่ะสำหรับคันนี้เลย มาค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้านะคะ ยังเข้าเก็บงานอยู่นะคะนะคะคันถัดมาเลยนะคะเกรด A ตัวท็อปเหมือนกันสำหรับคันนี้ใช้งานน้อยมากค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะสำหรับคันนี้เลยลูกค้าขาราคาจะอยู่ที่นะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์สามรายการนะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะได้ตัวรถใบมีดเดดิน่าตะแกรงกันกระแทกผ่านนะคะ ผ่านพรวนแล้วก็โรตารี่ลูกค้าขารถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานนะคะน้อยมากค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงค่ะ รถสวยกิ๊กเลย คันถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special คันนี้ค่ะลูกค้าขาสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี หกหก ใช้งานอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าชั่วโมงค่ะ ลูกค้าขาตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านไทยนะคะ อุปกรณ์สองรายการค่ะสำหรับคันนี้ คันถัดมาค่ะ คันถัดมาจะเป็นตัว ดี ที ค่ะ ปี หกสาม ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น ค่ะ ลูกค้าได้ตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านไทยนะคะสำหรับคันนี้เลย คันถัดมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าขาจะได้ตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านไทยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าคูโบต้ามือสองนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคันใหญ่นี่เลยลูกค้าเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะรายังไม่เคยตัดนะคะ ลูกค้ารถสวยเหมือนกันค่ะลูกค้าเป็นของทะเลทองนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะส่งฟรีนะคะ ลูกค้าขาสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแวะมาชมสินค้าได้นะคะ รถเกี่ยวข้าวก็มีนะคะ ดี ซี นะคะ เจ็ดสิบ จี Plus Cabin ค่ะสำหรับคันนี้ปี หกสาม สวยมากค่ะ คันนี้สภาพสุดยอดเลยค่ะลูกค้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ รถสวยๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะ ช่วงล่างสวยค่ะ แท็กยางใหม่สองเส้นค่ะ สวยกิ๊กเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาชมสินค้ากับเซลล์อ้อมได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ